สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะก็อยู่ที่นครนายกนะคะ แต่ในขณะที่แม่จ๊ะมาที่นี่นะคะ ฝนตกค่ะ ก็เลยต้องขอเปิดคลิปในรถเลยนะคะ ที่นี่คือวัดมณีวงศ์ค่ะ เดี๋ยวแม่จ๊ะจะพาเข้าไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าด้านในกันนะคะ ไปค่ะ ที่นี่ก็จะมีตลาดชุมชนวัดมณีวงศ์ด้วยนะคะ ตอนแรกก็กลัวนะคะว่าเรามาถึงแล้วคือเราจะได้ถ่ายบรรยากาศสวยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ปู่กันด้านในดีกว่านะคะ
สาธุปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ รับดอกไม้ด้านหน้าได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกของวัดนะคะ ดอกไม้ด้านหน้าก่อนนะจ๊ะ
เข้าไปปิดทองในนี่ก่อนนะครับ
พอเราเดินมาด้านในนะคะ ตรงหอพระค่ะ เราถึงกับว้าวมากเลยค่ะ สวยงามมากๆ สีทองสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ให้มาปิดทองค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของตาเชิดกับยายตุ้ยนะคะ มีปาฏิหาริย์มากค่ะ โดยให้โชคให้ลาภหรือให้ตามความปรารถนาเลยค่ะ ตรงนี้คือวังพญานาคนะคะ ที่ทำได้สวยจิตตามากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปด้านในแม่จ๊ะจะพาเดินรอบๆก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์สีทอง ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นพระประธาน ซึ่งประดิษฐานเอาไว้ให้คนได้เข้ามากราบไหว้บูชากันค่ะ พระประธานในโบสถ์ก็คือหลวงพ่อศรีวลีค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำไหว้ปู่ย่าพญานาคด้านในกันดีกว่าค่ะ จุดต่อไปนะคะ คือวังพญานาคค่ะ จะใหญ่มากๆและสวยมากๆเลยค่ะ มีพญานาคทั้งหมดสี่ตระกูลด้วยกันค่ะ ตอนที่เราเข้ามาด้านในนี้นะคะ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็จะมีจุดต่างๆนะคะ ให้เราได้ชื่นชมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปู่พญานาคที่เป็นสีขาวค่ะ ตรงทางเดินก็จะมีบวกนาคบาทค่ะ ใครที่มีไว้บูชานะคะ หรือได้มาลอดบ่วง ก็จะมีเหลือกินเหลือเก็บแล้วก็เหลือใช้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีปู่เวสสุวรรณค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีพระเกจิดังต่างๆด้วยค่ะ ที่เป็นรูปปั้นขี้ผึ้งค่ะ ที่เราจะเข้าไปโซนที่สองนะคะ ก็จะมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยค่ะ มาขอพรกันได้นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาโซนที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อเครื่องบูชาปู่กับย่าตรงด้านหน้ากันก่อนที่จะเข้าไปด้านในอีกชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความงดงามตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปด้านในค่ะ แค่ตรงนี้นะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราก็ตั้งใจไหว้นะคะ แล้วก็ขอพรดีๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน พอเข้ามาเราเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ พระรัตนมณีบาดาลค่ะ พอเข้ามาด้านในเหมือนหลุดอยู่อีกโลกนึงเลยค่ะ เหมือนอยู่ใต้บาดาลจริงๆ อากาศเย็นสบายมากๆ ด้านในถูกตกแต่งด้วยไฟแสงสีที่สวย ทำให้ดูอลังการเข้าไปอีก ส่วนปูนปั้นพญานาคน่าจะมากกว่า สองพัน กว่าตนค่ะ แสงที่กระทบกับปูนปั้นพญานาคระยิบระยับสวยงามจับใจเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงด้านในสุดแล้วนะคะ ก็จะเป็นคลังสมบัติของปู่ย่านั่นเอง สมบัติเยอะมากๆเลยค่ะ สีทองสวยงามมากๆ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากคนที่นำของมาแก้บนค่ะ ซึ่งขออะไรแล้วได้สมความปรารถนา รักษาสัจจะก็จะกลับนำของมาถวายให้ปู่ย่าค่ะ หากลูกหลานปู่ย่าได้มาที่นี่ ได้มาขอพร ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งอันประเสริฐที่ไม่เกินกำลังบุญของตน นอกจากการขอทรัพย์ขอโชคกับปู่ย่าแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะถวายให้ปู่ย่าได้ค่ะ และการที่เรามาเราได้ถวายฝากปู่ฝากย่าเอาไว้ เมื่อวันหนึ่งที่ถึงวาระที่เราควรจะได้ก็จะกลับมาหาตัวเราเองค่ะ ตรงนี้เราก็เริ่มที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ข้างในนี่คืองดงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นพญานาคสีขาวชมพูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางเศียรกันนะคะ ว่าเศียรจะอยู่ตรงไหนค่ะ ตอนนี้เราเสร็จจากด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นตาตื่นใจอลังการมากๆเลยค่ะ มีปู่พญานาคทุกพระองค์เลยนะคะ แล้วก็จะมีพญานาคนะคะ เป็นพันๆองค์เลยค่ะ
ตรงทางออกนี้จะมีเหล่าเทพนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ องค์งดงามมากๆเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นองค์สีขาวค่ะ แล้วก็มีนาคนะคะ เป็นบ่วงเลยค่ะ
เราเดินออกมาจากวังพญานาค เราก็จะเจอปู่เวสสุวรรณมาขอโชคขอลาภกันค่ะ และเดินออกมาด้านหน้าก็จะเจอพระพุทธรูปพระปางป่าเลไลค่ะ ถัดมาก็จะเป็นวิหารเซียนมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบน คือหลวงพ่อพันล้านค่ะ นะคะแล้วก็เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นิดหน่อยนะคะ เริ่มครึ้มมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่จ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จ๊ะด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่จ๊ะก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ